ช่วงเก็บมาเล่าในวันนี้ เราตามพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพรทิวานะคะ ไปดูว่าน้องๆยังดีไซเนอร์คนรุ่นใหม่ที่ออกแบบผ้าฝ้ายได้ชนะที่ศูนย์ศิลปาชีพนั้น น้องก็ออกแบบแบบไหนนะคะถึงได้รางวัลจากท่านไปค่ะ เก็บมาเล่าวันนี้พบกับบรรยากาศของงาน Young Designer ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นการแข่งขันออกแบบเสื้อผ้า ผ้าที่นำมาใช้นั่นก็คือผ้าฝ้ายนะคะ เน้นจากไอเดียการสร้างสรรค์ โดยมีผู้เข้าแข่งขันที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา จากสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ มากมายหลายแห่งเลยค่ะ สีสันและลวดลายของบรรดาเสื้อผ้าที่น้องๆเขาออกแบบนั้นเต็มไปด้วยจินตนาการใหม่ๆทั้งเลยค่ะ และวันนี้อีกท่านหนึ่งที่มามอบประกาศนียบัตรและรางวัลให้กับน้องๆในวันนี้พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านพรทิวานาคาศัยนะคะ เราลองมาฟังความคิดของท่านกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยวันนี้เนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ แข่งขันกันนะคะในการออกแบบนะคะในระดับเตรียมอุดมนะคะเพื่อที่จะนำเอาศิลปะวัฒนธรรมนะคะผ้าพื้นบ้านผ้าไหมซึ่งเป็นถือว่า ผ้าทอนะคะถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยนะคะ นำมาประยุกต์ดัดแปลงให้เข้ากับเศรษฐกิจยุคใหม่นะคะคือ Creative นะคะ Economy นะคะหรือของเราเนี่ยก็จะเกี่ยวเนื่องใน Creative Thailand ก็คือนำมารังสรรค์และก็ปั้นแต่งนะคะให้เป็นแนวทางที่จะเอาไปแข่งขันในตลาดโลกได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการนำเอาศิลปวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของคนไทยนะคะมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ โลกปัจจุบันค่ะ ในส่วนในส่วนนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์เราก็มีการมอบรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่ประกวดนะคะแล้วก็มีความรักนะคะแล้วก็มีสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยอยากจะให้คือความรักแล้วก็ให้มีความรักสามัคคีซึ่งถ้ามีความรักสามัคคีเนี่ยในบ้านเราในประเทศของเราเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจนะคะเดินไปได้ค้าขายดีนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยนะคะ ปัจจัยที่สำคัญคือขอให้มีความรักความสามัคคีค่ะ
ชื่อชุดว่าโอบกอดนะครับ inspiration มาจากลายเส้นที่ประสานกันครับ ก็เลยเลือกใช้ ผ้าที่มีอยู่ในคณะเป็นผ้าไทยที่เราทอขึ้นมาเองครับ คือผ้าฝ้ายเอามาย้อมย้อมสีแล้วก็เอามาถักทอให้เกิดดีไซน์ที่ดูเป็นเป็นศิลปะครับ
เหตุผลที่ส่งผลงานของนักศึกษาเข้าประกวดในครั้งนี้ เนื่องจากว่าเราเคยส่ง ผลงานเข้าประกวดในงานหัตถศิลป์แผ่นดินแม่ครั้งที่สองนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลจากพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พอได้รับเชิญจากผู้จัดเราก็เลย สนใจที่จะส่งงานเข้าประกวดเพิ่มมากขึ้น ในครั้งนี้เราส่งไปสามชุดนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลไปด้วยนะคะ เพราะแต่ละท่านก็คงจะเป็นดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะ มหาวิทยาลัยที่ได้รับผลงานดีเด่นรางวัลที่หนึ่งคือผลงานชุดโอบกอด ผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ รางวัลที่สองได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ผลงานชื่อชุดไก่แจ้ รางวัลที่สามนั้นเป็นผลงานจากสถาบันบุญกะแฟชั่นนะคะ ชื่อผลงานชุดคนเมือง งานในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีพรทิวานาคาสายและท่านกุยพันธ์แรงขำนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปาชีพบางไทรระหว่างประเทศ ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานแบบนี้ขึ้นมาสำหรับคนรุ่นใหม่ เก็บมาเล่าในอาทิตย์หน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามชมกันต่อค่ะ วันนี้รายการความดีคู่แผ่นดินก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการชมรายการซ้ำสามารถรับชมได้ที่ www ดอท Eing Eing ดอท คอม นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลดีๆก็แนะนำผ่านทางรายการมาได้ ที่หมายเลข ศูนย์สอง สองเจ็ดสี่ แปดสองเก้าหก พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ